ทุกคนทุกคน ผมมาเจอมาเจอมาเจอไม่รู้ใช่นางจันหรือเปล่าวะ มันเหมือนกับมันทำท่ากินน้ำอยู่ น่าใช่นะทุกคน แต่ว่าเสื้อผ้าไม่ใช่ของนางจันนะถ้าผมจำได้อะ มันอาจจะเปลี่ยนหรือไปขโมยใครของใครมานะคนนะ ใช่ไหม มันทำท่ากินน้ำอยู่เมื่อกี้ ผมว่าใช่ว่ะ ให้มันกินน้ำมันกินน้ำใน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 ลำธารอยู่ ผมว่าใช่ว่ะทุกคน ผมไม่รู้ผมพกของนี่มาจะยัดใส่ปากมันทุกคน สวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ ชายกิจไปเจอนางจัน ผมก็ไม่รู้นางจันไปโผล่ให้ชายกิจเจอแปลกๆกันได้ไงซึ่งผมก็เอะใจ นางจันเหรอนางจันโดนผมฝังไปแล้ววันนั้นที่โดนนางดวงฤดี ปิดชีพ นางจันโดนนางดวงฤดีปิดชีพต่อหน้าผมแล้วผมก็ฝังร่างตรงนั้นไปแล้ว แต่ชายกิจมาบอกผมว่า เจอนางจันออกมาแล้วก็หลอกล่อให้ชายกิจ แบบหลงเชื่อแล้วจะปิดชีพชายกิจนะ ก็คือ ชายกิจบอกว่านางจันจริงๆชุดก็ใช่ ผ้าถุงก็ใช่ เหมือนหมดเลยทุกอย่าง ผมเลยคิดว่าหรือว่า ร่างนางจันที่ผมฝังไว้ จะโดนพวก ก่อนที่นางดวงฤดีจะจะจะโดนผมปิดชีพมันไปเอาร่างนางจันมาทำพิธีกรรมแล้วก็ ใช้ดวงวิญญาณพวกสมิงอะเข้าไปสิงร่างหรือเปล่า นะ ผมเลยรีบเข้ามาดูแถวนี้ที่ให้กิจเจอนางจันนะเป็นป่าไผ่ แล้วก็ผมก็ไม่รู้นะผมเจอไม่เจอยังไง แต่ผมมาเพื่อความสบายใจผมเป็นคนฝังร่างนางจันด้วยตัวเองแต่ชายกิจไปเจอนางจัน ออกมา หลอกล่อชายกิจแล้วก็จะปิดชีพชายกิจผมเลยอยู่ไม่ได้นะผมต้องออกมาล่านางจันอีกครั้งหนึ่งอะ ซึ่งตอนนี้นางดวงฤดีโดนผมปิดชีพไปแล้ว ต่อหน้าตา พี เอฟ ซี ด้วย ผมเผายันผ้าถุงยันเสื้อผ้าของมันนะไม่ให้มีอะไรเหลือเหลือเป็นเศษซากเลย นะ แต่ทำไมนางจันถึงโผล่ขึ้นมาอีก นะ แล้วตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่านางจันยังยังอยู่แถวนี้หรือเปล่านะเป็นป่าปะไผ่ทึบพอสมควรเลยทุกคนจะว่า เดี๋ยวเราจะเห็นป่าที่เป็นไผ่ติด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 กันแบบนี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นป่าที่ทำให้หลงง่ายมากๆด้วยถ้าวิ่งไปไม่ถูกหรือวิ่งไปมั่วๆนะ ก็คลิปนี้ออกมาตามล่านางจันว่านางจันเป็นนางจันจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นพวกสมิงแปลงกาย นะ หรือเป็นนางจันที่โดนพวกสมิงอะสิงร่างไปแล้ว นะแต่นางจันอะจริงๆอะตายไปแล้วพี่ผมบอกเลยว่าโดนผมฝังด้วยตัวเองแล้วผมก็เจอกับตาว่านางดวงดีมันปิดชีพนางจันไปแล้ว ก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจทีนะ ผมไม่รู้ว่าผมได้เจอนางจันหรือเปล่า หรือนางจันจะโผล่มาทำอะไรผมไหมผมไม่รู้นะ แต่ ผมไม่ประมาทแน่นอน ของดีต้องมีติดตัวไว้ เหล็กไหลของท่านชีปลาขาว แล้วก็ประคำหยก รวม ไม่งั้นผมแย่แน่ถ้าไม่ใส่มาพี่ ผมเดินมาได้ พักหนึ่งผมเจอ เหมือนเป็น ใครทำที่พักไว้หรือเปล่า ใช่ไหมฮะ เรียงไม้อย่างนี้ไว้แต่น่าจะพังหมดแล้ว อาจเป็นร่องรอยที่คนเคยทำไว้หรือเปล่านะทุกคน ยิ่งเดินยิ่งทึบนะยิ่งเดินยิ่งมืดนะทุกคน ก็ฝากทุกคนนะผม ภาวนาให้ผมปลอดภัยนะ ไปตามล่ามันกันทุกคน ลมพัดเย็นมากพี่ ลมพัดเย็นเยือกมาก คน ได้ยินเหมือน เสียง กอไผ่ดัง ลมพัดแรงหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าป่านี้ หลงง่ายมากๆนะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะทุกคนป่านี้ผมบอกเลย ถ้าพลาด มีไม่ได้กลับบ้านแน่นอน ชายกิจบอกว่าเจอมันวนเวียนแถวป่าไผ่ทุกคน ละแวกนี้ ผมเลยยิ่ง ดีเข้ามาที่นี่เลย รีบเข้ามาทุกคนนะ เพื่อดูความจริงแล้วก็ถ้าเป็นจริงขึ้นจริงๆก็ต้องจัดการทุกคนนะเหมือนกับที่ผมจัดการนางดวงฤดี ให้สิ้นซาก ต้องดู บนต้นไม้ด้วยทุกคนนะ บางทีมันก็เสี่ยงเหมือนกันถ้าไม่ดูบนต้นไม้อาจจะเป็นจุดที่มันหลบกบดานอยู่ก็ได้นะ หินเยอะจังเลย นางจันอยู่ไหนนะ ได้ยินเสียงไหม คุณได้ยินเสียงไหม ก่อนนี้ไม่เสียงมันนกแสกเหรอร้อง นกแสกร้องก็เตือนถึงสัญญาณอันตรายหรือเปล่า นี่ร่องรอยของสัตว์นี่ว่า ไม่ใช่ร่องรอยคนแน่นอน การที่มีรอยเท้าจิกไปงี้ ประมาณความกว้างประมาณนี้ทุกคนใช่ปะ ไม่กว้างมากอะประมาณพวกน่าเป็นพวกเก้งกวางหรือเปล่าเนี่ย ไม่ก็หมูป่านะ จิกไปอย่างนี้ทุกคนนะ ก็อาจเป็นไปได้ทุกคน ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในดงไผ่ ซึ่ง มันมีไผ่ที่ เยอะมากจริงนะเป็นกอกอกอแบบนี้เลยแล้วก็อย่าง ที่ผมบอกนะถ้าเดินไม่ดีหลงแน่นอน พวกหินต่างๆเต็มไปหมดเลยทุกคน อากาศหนาวมากเลยพี่ ขนลุกเลย ทุกคนครับ เดินมาจน จะสุดเส้นทางป่าไผ่แล้วก็ยังไม่เจออะไร ไม่รู้มันอาจจะรู้ตัวทันแล้วก็หนีไปหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ผมเองก็ เดินอยู่กลางดงไผ่ที่ไม่มีจุดหมายอะไร แต่ สิ่งที่ผมได้ยินเสียงนกแสกร้องเตือนอะ ผมว่าไม่ใช่เรื่องดีหรอก ผมบอกเลย ตอนนี้ผมเดินมาใกล้น้ำมากขึ้นละ เดี๋ยวทำ เราไปดูแถวริมน้ำดู เผื่อ มันอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้ ไม่แน่นะ เพราะว่าแถวนี้ เป็นแหล่งอาหารพวกมันเหมือนกัน นะ ไปลองมาดูแถวแหล่งน้ำทุกคนนะเผื่อเจอเบาะแสอะไร โอเคทุกคน ผมเดินดูล้อริมน้ำนะทุกคนนะจะดูว่ามีร่องรอยพวกมันหรือเปล่านะ จะเลาะริมน้ำนี่ขึ้นไปเรื่อยๆทุกคน มันไม่รู้ว่าเดินได้หรือเปล่าข้างหน้าเป็นไผ่หนามทุกคนนะน่าจะน่าดูเลยทุกคนนะตรงนี้ยังพอมองเห็นอยู่ ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีร่องรอยอะไรสักอย่างนะ ถ้าไม่เจอก็คงจะกลับไปทุกคนที่นี่เป็นที่สุดท้ายผมจะดูละ ถ้าไม่เจอผมก็กลับเลยนะ มันอาจจะไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ได้ทุกคนเพราะมันอาจจะรู้ว่าผมต้องมาล่าของมันแน่ นะ ถือว่าน้ำเริ่มใสทุกคนนะ ไม่เจออะไรทุกคน อะไรวะเนี่ย มดเพียบเลย โอ้ ที่นี่โดนมัดน้ำพัดจนโล่งแล้วคนนะปกติจะรกมากตรงนี้ทุกคน โล่งหมดเลยทุกคนน้ำพัดที ไม่เจออะไรทุกคน ไม่เจออะไรทุกคนนะ ขอไปต่อสักหน่อยนะ ไม่เจอผมก็จะกลับเลย อ๋อ โอ้ ไปต่อสักหน่อยหนึ่ง ทุกคนทุกคน มาเจอมาเจอมาเจอ ไม่รู้ใช่นางจันหรือเปล่านะ มันเหมือนกับมันทำท่ากินน้ำอยู่ น่าใช่นะทุกคน แต่ว่าเสื้อผ้าไม่ใช่ของนางจันนะถ้าผมจำได้อะ มันอาจจะเปลี่ยนหรือไปขโมยใครของใครมานะคนนะ ใช่ไหม มันทำท่ากินน้ำอยู่เมื่อกี้ ผมว่าใช่ว่ะ ให้มันกินน้ำมันกินน้ำใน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 ลำธารอยู่ ผมว่าใช่ว่ะทุกคน ไปดูกันว่าใช่หรือเปล่านะ นางจัน เจ้ายังไม่ตายเหรอวะ เฮ้ย นางจันจริงทุกคน พี่นางจันนี่พี่ เฮ้ย ยังมีชีวิตอยู่ทุกคน นางจัน ข้าฝังเองกับมือเจ้านะเว้ย ฮะ ทุกคนผมฝังมันกับมือพี่มันมันไม่เสียมันไม่ยังอยู่ยังไงวะ นางจัน ไม่ไม่สนใจพี่ไม่กลัวเลย ข้าฝังเจ้ากับมือข้าเองนะเว้ยเฮ้ย ผมรู้ผมพกของอยู่มาจะยัดใส่ปากมันทุกคน ตายเหรอวะ ฮะ ยังไม่ตาย ฮะ มีตัว มีตัว ฮะ ไม่ตาย ฮะ พี่ หัวมันกดน้ำ กดน้ำมึง ทุกคน ผมนิ่งแล้วพี่ เหมือนไม่มีด้วยผมเอาประคำผมเอาเม็ดเล็กไหลยัดใส่ปากมันทุกคน มันกำลังชักดิ้นชักงออยู่ เดี๋ยวผมจัดการร่างก่อนเอาร่างไปฝังไม่ก็เผาไปเลย ไม่มันกลับมากี้มันกลับมันต้องกลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกคน มันมันกำลังโดนฤทธิ์ของเหล็กไหลอยู่ทุกคน ไป